เลยจะหาที่ฮีลใจให้เพื่อน
แล้วก็จะมา
นี่เป็น complimentary จากทางนี้เขาให้มึงกินฟรีอ่ะลองกินฟรี
โอ้ thank you so much ไหนดูสิ Oh, thank you so much, brother.
เราจะไปเสียมเรียบเหรอ
Yes เราจะไปอังกอร์
เมื่อไหร่อ่ะ จองตั๋วเครื่องบินให้เราบินไปฟรี Very good
ไงวะ
มันจะมีอยู่ E หนึ่งอะทุกคน มา
ตลาดพลูช่วงนี้เหมือนคนท้อง
มึงไปท้องกับใคร ใครเป็นพ่อของลูก บอลเขาต่อแถวอะไรกันนะทำไมคนต่อแถวเยอะขนาดนั้นน่ะ
น่าจะเป็นเจ้า original อร่อย
แล้วตอนนี้ไอ้บอลมันก็อยากกินไอติมไข่แข็ง
อร่อยมาก
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheewit he wang นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับดาราที่ห่างหายไปจากช่องเรานานมากเลยนั่นก็คือ
ดาราหน้าใหม่เฟสครับ
หน้าใหม่ทุกปีเหรอ
บ้าเหรอ
มึงไปฉีดโบมาไงมึงเลยหน้าใหม่
ไม่เกี่ยวบ้ากูไม่เคยฉีดโบอยาก
ใช่ วันนี้ก็จะเป็น vlog นะ เราจะพาทุกคนแบบมาหาข้าวกินตอนเที่ยงแบบนี้กับเพื่อนเรา เพราะว่ามันหยุดงาน เพราะว่ามีอาการ burnout ก็เลยจะหาที่ฮีลใจให้เพื่อนแล้วก็เอา
แล้วก็จะมา unbox ของขวัญด้วย
ของขวัญวันเกิดมันมาให้สักทีหนึ่ง ซื้อมาสักพักละ มันเพิ่งมาเอา
เกิดตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะฮะ
แต่บอกก่อนบอลตอนนี้เราอยู่ร้านอะไร
Well
อะไรของมึงเนี้ยเร็วๆสิ
ร้านอะไรล่ะ
Come Escape Cafe โอเคทุกคน
โอ้
มันโง่มากป้ายก็อยู่ข้างหน้าแล้วมันก็ไม่อ่าน
อ่านไม่ออกกำลังคิดอยู่ว่ามันอ่านยังไงเนี่ย
ไปดีกว่า ฉันพาละ ฉันผ่านละ ฉันผ่านละ
แล้วนางก็พาฉันมาแบบว่า escape สุด
เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกัน อุ้ยร้านสวยเนาะ
อุ้ยร้านสวยมาก
โน โอเคทุกคนถึงในร้านนะจ๊ะ แล้วตอนนี้เราอยู่ในโซนสวนแคคตัสนะครับ ของร้าน Come Escape Cafe ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปของร้านที่ดื้อไหม
ดี
ดื้อนะ
ดีมาก
โอเคเราไปสั่งอาหารก่อนดีกว่าน่าเกลียดมากเลยเดินเข้ามาก็มาถ่ายเลย
แล้วก็หิวมากด้วย
Scan me for menu ปะ
I guess yes, let me scan.
ใช่
บอลมันยังไม่กินข้าวมามันสั่งข้าวไป
ต้อง
แล้วสั่งอาคาอิโบ
คือที่นี่มีเมนูหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งของหวานของคาวแล้วก็เครื่องดื่มนะครับผม
ใช่
แล้วอาหารที่นี่ก็จะออกเป็นในแนวแบบรักษาสุขภาพนิด
yeah healthy food เหรอ clean food
ๆก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็แบบว่าแอบแบบ ถ้าคนดูแลรักษาสุขภาพก็มาสั่งอ่ะก็มาสั่งได้
แบบเรา
ใช่ ซึ่งนางสั่งอาคาอิไม่อิ่มท้องเราแน่นอน
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อิ่ม
ก็เดี๋ยวต่อชีสเค้กจ้ะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวรอกาแฟก่อนนะ
ทุกคนที่นี่เขาใช้หลอดกระดาษนะ เขามีความรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นแบบว่า
เขารักเต่าทะเล
CSR เบาๆ Social Security
เขารักเต่าทะเล แล้ว
Social Responsibility
ไหนแก้วกาแฟที่นี่ you อยากจะ present อะไรเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยเธอเห็นไหมว่า
you
อันนี้คือตาโลโก้ของร้านถูกปะ
อ่าฮะ
Come Escape แล้วดูแบบดูดิ ดูหน้าตาแบบนะ
อืม
มีความแบบ blend in หลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันค่อนข้างที่จะ nice
นี่เป็น complimentary จากทางนี้เขาให้มึงกินฟรีอ่ะลองกินฟรี
อีบ้า กล้าเล่น กาแฟที่นี่เป็นคั่วกลางอ่ะเธอ
fruity ไหม
fruity เบาๆ ไม่ได้เป็นคั่วเข้ม แต่ความแก้วอ่ะ ถ้าจับดูอ่ะจะสัมผัสได้ว่าแก้วเนี่ยสามารถเขาใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้นะ เอาจริงๆ
จริงเหรอ
ความแบบไม่พลาสติกแบบพลาสติกพลาสติกอ่ะ
อืม
ค่อนข้าง nice
อ่ะบอล happy birthday นะ
Oh, thank you so much.
มันไม่ได้เป็นอะไรที่มากมายหรอก
โอเค
ไม่ได้แพงมากมายหรอก แต่ฉันก็แค่นึกถึงวันที่ you พาฉันไป treat ที่พัทยาที่ผ่านมา
อัน นั้นโอเค โอเค make sense.
เออ
Send my belated birthday present since June.
อย่าพูดเยอะ
We'll see.
อย่าพูดเยอะ มันไม่ได้อะไรแบบใหญ่โต
คน
เสื้อยืดสีดำธรรมดา
ไหนดูสิ Oh my gosh, it's Maison Kisume. Oh, thank you so much, brother.
ก็แบบก็ไม่รู้อ่ะก็
You're so kind.
ที่ซื้อเสื้อให้ก็เพราะว่ามึงชอบมาขโมยเสื้อกูเอาไปแล้วไม่คืน
No จ้าไม่เคยขโมยแต่ anyways
<laughs> ไม่เคยขโมยอะไรเอาไปไม่เคยได้คืนเลย
I feel I'm grateful to have you as my brother. Thank you. And I wear it sometimes in Siem Reap. So follow him for our Siem Reap vlog.
เราจะไปเสียมเรียบเหรอ
Yes เราจะไปอังกอร์
เมื่อไหร่อ่ะ
next month.
ทำไมฉันไม่เห็นรู้เลยว่าฉันจะได้ไป
อ้าวอีนี่เออโอเคโอเค we gonna
โอ้ยเซอร์ไพรส์เหรอวิ
another surprise.
น้องเขาจองตั๋วเครื่องบินให้เราบินไปฟร
ไม่ฟรีจ้าฮัลโหล
ี
this clip.
ทุกคนแล้วเราก็ได้อาหารมาแล้วนะจ๊ะ ของเราสั่งเป็นอาคาอิโยเกิร์ต Greek yogurt bowl with all the berries
Mine one I ordered teriyaki rice chicken ครับ and I served with the fresh veggies.
นายขอดูสินาอิสมาข้าวอร่อยไหม
ทำไมเป็น
อ้าวยังไม่ได้กินเหรอ
อืม
แล้วแดกอะไรอยู่
ผัก
แดกหญ้า ฉันว่าชิมอาคาอิของฉันดีกว่า
มา
อุ้ยเขาโรยกราโนล่าได้จุกมาก นี่ นี่ทานแล้วนะจ๊ะ Very good
อาหาร นก
very good อร่อย แบบกินแล้วจะรู้สึก fresh รู้สึกแบบหอม กินแล้วลูกหอมไหมหอม
ไงวะ
มันจะมีอยู่อีหนึ่งอะทุกคน
ว่า
ที่ไม่กินของตัวเองอะ
อืม หอ
มันจะมีอยู่อีหนึ่งนะ
อืม
โอ้โห คือให้ไก่เยอะมากเอาจริงๆ น่าจะเป็นเนื้อน่องด้วยทุกคน มันดูชาม
กิน อืม
อร่อยไหม
อืม
อาหารที่นี่ใช้ได้ไหม อ่ะอาคาอิกูผ่านนะ
ผ่านไหม
ผ่านใช้ได้ ไก่ใช้ได้ไหม เหมาะที่จะเป็น clean food ไหม
Not really. <laughs>
เทอริยากิก็ clean food ได้กิน
อาหารดีๆ
ข้าวแล้วก็อาหาร healthy ท
ไม่ healthy เท่าไหร่
ี่
Come escape.
คาเฟ่นะจ๊ะ เดี๋ยวปักไว้ให้ละกันอยู่แถวราชพฤกษ์เนี่ยแหละไม่ไกลไม่ไกลจากตัวเมืองนะขับรถมานิดเดียว
อืม ใช่แล้ว อืม
ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันต่อ วันนี้ก็เป็น vlog พาเพื่อนบอลฮีลใจในวันหยุดลากิจของเขานะจ๊ะ คนมัน burnout ยังไงมันก็ไม่มีใจจะทำอะไรนะจ๊ะ ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ แต่ฉันให้ของขวัญแกไปแล้วแกก็น่าจะดีขึ้นแล้ว นะ
Oh, that really make me feel even better than normal.
แต่ทำไมไม่พูดภาษาไทยเลยอ่ะ รู้ใช่ไหมว่าอันเนี้ยมันเป็น vlog คนไทยอ่ะ
เข้าใจเข้าใจคือโอ้อันนี้คือทำให้เรารู้สึกดีมากเลย
คื อเรื่องของเรื่องคือกูขี้เกียจทำซับและจะไม่ทำ
โอเคจ้ะ
get มา
เข้าใจจ้ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่าว่าเดี๋ยวเราไปไหนนะ เดี๋ยวออกจากที่นี่ก่อน
ไป
bye
บาย
สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
แล้วเราก็พาทุกคน warp มา
ตลาดพลี
เมื่อกี้กินข้าวแล้วไอ้บอลบอกไม่อิ่ม ก็เลยระหว่างทางเราผ่านตลาดพลูก็เลยจอดเลย
ใช่ ช่วงนี้เหมือนคนท้อง
มึงไปท้องกับใครใครเป็นพ่อของลูก
โอ้ยแรง
มึงบอกกูมา
แรงมาก
ใครเป็นพ่อของลูกทำไมไม่กินยาคุม
จะบ้าเหรอ
ไปข้ามถนนกันนะ เอาข้าวหมูแดงหมูกรอบ หนึ่งแล้วก็ ใส่ไข่ด้วยนะครับแล้วก็ข้าวหมูกรอบอย่างเดียวเนี่ย ข้าวหมูกรอบไม่เอาไข่ ครับ หมูกรอบไม่เอาไข่อย่างเดียวเอากุนเชียงด้วย ขอบคุณครับ กรอบเชียงกับทุกอย่างโอเค ไปจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหน
ว่ายังไง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสุนีข้าวหมูแดงร้านหมูแดงเจ้าดังเจ้าดังในย่านตลาดพลู
จานดังว่ะ
เจ้าดัง
ร้านเนี้ย
ใน
ดังมากนะแถวเนี้ย
ใช่ ทำไมถึงดังมากไหนเล่าดิ
ฉันจะ เพราะเป็นร้านข้าวหมูแดงเจ้าเก่า
ของตลาดพลูริมทางรถไฟ
ริมทางรถไฟตลาดพลู
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
เอาละครับข้าวหมูแดงในตำนานของตลาดพลู
มาชิมสิ
เริ่มเลย จะนัวขนาดไหน อืม
อร่อยไหม รสชาติเป็นไง
ใช้ได้
ใช้ได้
ไม่หวานนำ
น้ำไม่หวานใช่ไหม
อืม
น้ำหมูกรอบลองหมูกรอบสิลองหมูกรอบ หมูกรอบเป็นไง
อืม ไม่เข้ากรอบ
ทำไมไม่กล้าพูดเสียงดังเหรอ
เอาหน่ะ
เขาสับหมูกรอบอยู่ข้างหลังไม่กล้าพูดเสียงดังเหรอ
กินเถอะ
บอลเขาต่อแถวอะไรกันน่ะไปดูซิไปดูซิ
ไม่รู้
โอ้ยแถวยาวมากเลย อะไรอ่ะ อ๋อ
ไม่เอาอ่ะคนเยอะกุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
มันคืออะไรอ่ะ ทำไมคนต่อแถวเยอะขนาดนั้นอ่ะ
น่าจะเป็นเจ้า original
อ๋อเหรอ
อืม
เจ้าตลาดพลูแป้งบางแน่ๆใครที่มากลางวันกลางวันก็ลองมาต่อแถวดูแล้วกัน
แต่เราขอบาย
เดี๋ยวขอบอกถึงร้านข้าวหมูแดงก่อนเมื่อกี้
อืม
เดี๋ยวพูดชื่อนะ
พูดไปแล้วตอนแรกแต่ไม่เป็นไร
ไม่ตอนนี้อะตอนที่เรากำลังจะพูดอะ
โอเค
ฉันจะบอกว่าโอเคมันเป็นเจ้าเดียวเจ้าดังทำมานานแหละมันเลยคนเป็นที่รู้จัก
แต่ปัจจัยน่าจะเป็นในเรื่องของราคามากกว่า
คนกินเยอะ แต่จริงๆแล้วฉันว่าที่มันนั่นก็เพราะว่าเอาเลยฉันไม่พอใจกับร้านที่ไม่รับโอนแค่นั้นแหละ
ถูกต้อง
มันยุคนี้แล้วเนาะ
อืมฉันก็ไม่และการที่ฉันต้องเดินออกไปกดเงินสดมันทำให้ความกระหายในการอยากกินของฉันมันลดน้อยลง
ใช่มันเลยกลายเป็นว่าเราแบบ
มัน
จากที่อยากกินกลายเป็นไม่อยากกินแล้ว
ใช่
ไม่อยู่แถวนี้แล้วหงุดหงิด ร้อนร้อนไม่
ไปกลับ
ใช่หงุดหงิดอะไรนะร้อนร้อน
เออใช่ร้อนจริง
<laughs> เออวันนี้มันเหมือนแบบ humid เนาะ
ใช่
มันชื้นน่ะมันร้อนอบอ้าวอ่ะเหมือนฝน
คือฝนมันตกมันก็ไม่ตกอ่ะ
มันตกแน่นอนเย็นเนี้ยโคมใหญ่ด้วย ปะข้ามถนนกัน
พี่ดิวระวังรถ ไป
ข้ามถนนกันปะ
A few moments later.
ทุกคนตะกี้เราผิดหวังจากตลาดพลู
อืมแต่ผู้ชายที่เราซื้อกินเมื่อกี้อร่อยอยู่นะ
ไม่ได้ถ่ายนะก่อนขึ้นรถซื้อกุ้ยช่ายกินเพิ่งทอดใหม่เนาะ
เออ อร่อยโคตรคือแป้งบางกรอบนุ่มอร่อย
อร่อย ใช่ แล้วตอนนี้ไอ้บอยมันก็อยากกินไอติมไข่แข็งอีก
ถูกต้อง
ก็เลย พามากินร้านไอติมไข่แข็งแถวบ้าน
ถูกต้อง
ร้านก๋วยเตี๋ยวเจจูนะเขามีไอติมไข่แข็งด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวเข้าไปกินไอติมไข่แข็งกันดีกว่ามึงไปหิวมาจากไหนก่อน
เราจะกิน ไม่ได้หิวมาจากไหนก็แค่อยากกิน
มึงท้องกับใครมึงบอกมามึงกินเก่งมากกว่านี้
ท้องอะไรล่ะไม่ได้ท้องอะไรอะใครเอาตรงไหนมาท้องก่อนหมายถึงว่า
ขี้ไง
อ่ะอีบ้า
เป็นไงบ้างไอติมไข่แข็งร้านเจจู
อร่อยอ่ะ
นี่คืออยู่ข้างบ้านกูเลยนะ
อืม
เป็นไง
very นัว
นัวหรอ
นัวมาก
พอไอติมกะทิมันผสมไข
อื่ม
ดิบลงไปแข็งๆเป็นไง
นัว
มัน
มันดูดิ เหมือนกินแบบไอติมไข่เค็ม
ว้าว
อืม
ยกนิ้วหน่อยเออ ไอบอมมันกินหมดจริงว่ะ อร่อยไหม confirm อีกที
อร่อยมากโคตรอร่อย
ใช่ไหม แน่นอน ใครที่มาแถวนี้ก็แวะทักหาฉันได้แล้วพาฉันมากินด้วยนะข้างบ้านฉัน โอเคทุกคนแล้วนี่คือ vlog 1วันกับอีบอลนะจ๊ะนางก็คือเรื่องของเรื่องวันนี้นางมาฮิวใจด้วยแหละคือแบบว่าเบื่องานเบื่อทำงานนะก็เลยมาหาแล้วก็ แต่จริงๆเรื่องหลักๆคือมาเอาของขวัญวันเกิด คือฉันบอกมันไปหลายวันแล้วว่าฉันซื้อของขวัญวันเกิดมาให้ ก็อยากได้แหละหรู
อ๋อแน่นอน
ก็อยากได้แหละโอเค
อันนี้ก็แบบเซอร์ไพรส์มากๆ Thank you very much once again brother
มันก็แค่เสื้อยืดธรรมดาเห็นไหม
Maison Kisame อะนะ
<laughs> มันก็แค่เสื้อยืดธรรมดานะ
It's not normal ไง
โอ้ยฉันลืมเอา price tag ออกก็อย่าลืมดูก่อนละกัน
<laughs> Next year that you expecting me to buy something higher than this?
No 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 ไม่เอาไม่เอาฉันไม่ได้ต้องการหรอกฉันต้องการใจจากเพื่อนเท่านั้นน้ำใจเข้าใจนะ วันนี้ไปก่อนดีกว่าค่อยอิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่าตั๋วเครื่องบินอย่าลืมจ่าย
โอ้ยยังไม่มีตังค์เลยอ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอก่อนนะหักไปเรื่อยๆได้ไหม
แรงมาก ไม่ได้ ขอบคุณมากนะครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามสิ้นเดือน หน้าสิ
สิ้นเดือนหน้าใช่
สิ้นเดือนตุลาเราจะมีทริปไป เที่ยวกันที่ต่างประเทศนะ ว่าเดี๋ยวค่อยดูนะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะจ๊ะไปแล้วจ้ะวันนี้สวัสดีจ้า